สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแชร์ ประสบการณ์แล้วกันนะครับ ประสบการณ์หรือว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเผื่อ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยนะครับ ในวงการพระเครื่องนะครับ หรือว่าในสายหลวงปู่สังวาลเรานะครับ บางคนอาจจะคิดไม่ออกนะครับว่า เราจะทำยังไงดีให้ชีวิตเราเนี่ย ดีขึ้น นะครับ เราก็ลองสังเกตนะครับว่า ตอนนี้หรือว่าย้อนหลังไป5ปีเนี่ย เราได้ทำอะไร ได้มีอะไรดีขึ้นบ้างไหมตั้งแต่5ปีย้อนหลังลงไปเนี่ย นะครับ แล้วเราก็ลองมาคิดดูนะครับถ้าเกิดเราอยู่ในสายหลวงปู่สังวาลนะ ถ้าเพื่อนๆรักหลวงปู่สังวาลจริงๆนะครับ ก็ลอง นำคำสอนของหลวงปู่ไปนะครับเอาแค่อย่างเดียวครับเอาแค่อย่างเดียวพอคือ ถือศีลห้าให้ครบ แค่นั้นนะครับถือศีลห้าให้ครบพอแล้วทุกคนนะครับ ลองสังเกตดู ลองอึบดูนะครับลองว่าเฮ้ย ปีนี้กูจะถือศีลห้าให้ครบ นะครับไม่ต้องถึงขนาดแบบ ทุกวันพระต้องถือศีลแปดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องสวดมนต์อะไรก็แล้วแต่ ให้ทำทุกวันนะครับให้ถือศีลห้าไม่ต้องอาราธนาไม่ต้องอะไรเลย เอาแค่ถือศีลห้าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าศีลห้าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง นะครับ เราลองคิดดูนะครับว่า ขนาดเราทำไม่ดีนะครับ เรายังได้สิ่งที่ไม่ดี เรายังไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย แล้วถ้าเกิดเราทำความดีเนี่ย ถือศีลห้าข้อเนี่ย แล้วมันจะไม่ดีขึ้นเหรอ นะครับ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับ ลองตัดใจดู ลองทำดูนะครับ ขนาดเราทำไม่ดีเนี่ย มันยังส่งผลให้เราไม่ดีเลย แล้วถ้าเกิดเราทำดีเนี่ย มันจะไม่ส่งผลให้เราดีขึ้นไปมากกว่านี้หรอครับ อย่างน้อยมันก็ต้องมากขึ้นกว่านี้ ผมรับประกันได้แน่นอนครับว่ามันต้องดีขึ้นกว่านี้แน่นอน นะครับ ลองดูนะครับลองเชื่อหลวงปู่เราดูนะครับ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่กินเหล้าไม่เล่นการพนัน นะครับ แค่นี้เองครับทุกวันตั้งสติเอาไว้นะครับว่า สิ่งใดที่เราจะทำไม่ดี เราจะไม่ทำนะครับ แล้วลองสังเกตภายใน1ปีนี้ตั้งแต่บัดนี้นะครับจนถึงสิ้นปี ผมว่าต้องมีอะไรดีขึ้นมา ผมรับประกัน นะครับมันต้องอยู่ที่บุญเก่าของเราด้วยนะครับแต่ผมรับประกันได้เลยครับว่า ถ้าใครถือศีลห้าทำตามที่หลวงพ่อบอกเนี่ย ต้องได้ดีแน่นอน ผมรับประกันนะครับ เพราะว่า ตัวผมเองก็ใช้เทคนิคนี้เหมือนกัน นะครับ ผมอาจจะบุญอาจจะ น้อย อาจจะกรรมเก่าเยอะ อาจจะต้องทำเยอะกว่าคนอื่น นะครับ ต้องทำเยอะกว่าคนอื่น เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ทำไม่ดีมา และมันก็ส่งผลที่ไม่ดีกับผมเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยคิดกลับกันว่า อ้าวถ้ากูทำดีล่ะ ก็ต้องได้ดีสิ มันก็ได้ดีจริงๆ นะครับ เทวดาก็ชอบ ใครเห็นใครก็รัก ไม่ต้องเห็นหน้าหรอกครับ ฟังเสียงแค่ มองเห็นชื่อ แค่รู้ว่าชื่อคนนี้อะไรเงี้ย เดี๋ยวมันก็จะมีสิ่งดลใจให้เขาชอบเราเองนะครับ ไอ้ชอบในที่นี้ไม่ใช่เกี่ยวกับการ รักชอบพอทางด้านกามารมณ์นะครับ อาจจะขายของดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นแนวนั้นไปนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ผมรับประกันได้ว่า ทุกคน ถ้าทำตามที่ผมบอกชีวิตต้องดีขึ้นแน่นอนครับ โอเคครับ ขอให้ ทุกคนเอาไปใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ